โอเค วันนี้นอกสถานที่นะครับ ก็มาเจอกันที่สนาม วังน้อย สนามวังน้อยนะครับ วันนี้มาก็เอารถ R3 แล้วก็ R15 นะครับ รวมถึงมีรถแข่งนะครับของผมนะครับ กับเนี่ยคู่แข่งผมอยากขิงเนี่ยคนนี้เนี่ย
สวัสดีครับ
มาทำอะไรครับ คุณมาทำอะไร
มีคนเขาท้าให้เอารถมาลองก็เลยมา
ลองอะไร คือคุณต้องขี่เอง
เนี่ยสนามเนี่ย401 เมตร
402 เมตร 401 เมตรอะไรเนี่ย
402 เมตรที่สนาม Wangnoi Speed Avenue รับคำท้าครับเขาให้มาลองก็เลยมาลอง
ลองอะไรลองอะไร
ก็เอาอาสามาแข่งกันไง
จัดไป
ฮะ
ผมเป็นคนท้าตอนแรกว่าจะไม่ท้า ทีนี้เห็นโพสต์ทำรถก็เลยท้าเลยบอกเดี๋ยวมาเจอกันหน่อยแล้วต้องขี่เองด้วยนะ
เพิ่งประกอบเครื่องเสร็จด้วยยังไม่รันอินเลยต่อให้ด้วย
อะไร อะไร ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า นะ
คือพอวิ่งขึ้นมา
อันนี้หลังไมค์นิดนึงนี่เขาทำอะไรกันเนี่ย
สักพักใหญ่อะ ถ้ามันมองไม่เห็นหรอก ก็คือพอ200 ส่อง
เดี๋ยวต้อง
ปุ๊บใช่ไหม
ไปดูว่าพี่จอน
ออกไปปุ๊บ
เขาทำอะไรไปมาดูกัน
โดนจะรับต่อจาก200ใช่ไหมเป็น
ทำอะไรทำอะไรเอาไมค์มานี่
กว้างแล้ว200 รับ หน้าพี่จอนรอเลยพอรับหน้า
ทำอะไร ทำอะไร
คุณรู้จักคนนี้ไหม
ใครไม่รู้
ไม่ใช่คนนี้เหรอ
ใคร ใคร ใคร
จิ๋วจรวดเจ้าพ่อเด็กคนแรกของประเทศไทย
จิ๋ว ละโอ้โห
ชู กำธรชูนุกูลวงศ์จำได้ไหมครับ
โอ้โหเกิดไม่ทันครับ
นี่แหละครับนี่กำธรชูนุกูลวงศ์
สวัสดีครับอ๋ออันนี้นักแข่งนะ
แชมป์ประเทศไทยปีไหนนะ
รับเวนี้
จำไม่ได้แล้วครับนานมาก
จำไม่ได้ เมื่อก่
20 ปีแล้วฮะ
อนแข่งให้ใครขี่ให้ใคร
หนุ่มวัดกำแพงครับ
อ๋อ
นี่ครับนี่คือแดกรุ่นแรกๆไอ้โกแข่งหลังเราใช่ไหม
พร้อมกัน
พร้อมกัน ก็แข่งกับโกห้ามากา
อ๋อ อ๋อ
นี่กำธรชูนุกูลวงศ์วันนี้เรามีตำนานแดก
โอ้อันนี้นี่ ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดา
นี่เขาไม่ธรรมดานะครับกำทอน
กำธรชูนุกูลวงศ์
โอเค
หรือฉายา
จิ๋วจรวดครับ
จิ๋วจรวด
จิ๋วจรวดนะครับ
สวัสดีครับ
เอาดังนั้นวันนี้เดี๋ยวก็ต้องมา
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะมีลองชิมล้างไม่ต้องห่วง
จัดไปนี่วันนี้หน่อยเรามาดูด้วยว่าพี่จอนทำอะไร
19 นาทีเห็นปะ
ทำอะไรครับ
เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้
ทำอะไรครับ
Test ดูลายสนามครับว่า
ดูลาย
ครับผม
นี่ดูพี่จอนครับว่าเขามืออาชีพแค่ไหน อันนี้เขาเอาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปบินแล้วครับ
ครับใช่ครับใช้เป็นไอพ่นครับเจ็ตไอพ่นนะ สนามเขาสวยก็เลยต้องลองบินดูวิวหน่อยนึง
เดี๋ยววันนี้ให้พี่จอนหยอดเหรียญรถ open ผมด้วย รถผมนี่สถิติ220 GPS นะ
มีโอเหรอ
เฮ้ย R3 เดี๋ยวพี่จอน test เดี๋ยวเราไปรอตอนช่วง test เลยนี่เรามาดูรถแข่งก่อน อันนี้รถพี่เจี๊ยบ นะครับนี่รถพี่เจี๊ยบคันที่จะแข่งกับผมเดี๋ยวรถ
มาคล่อมนี่มาคล่อมนี่มาคล่อมหน่อยต้องให้ตำนานคล่อมหน่อยได้เป็นไง
ให้ตำนาน คล่อมหน่อยดิ
ตำนานคล่อมหน่อย โอ้โห นึกในใจรถเอี้ยอะไรใหญ่ชิบหาย
นี่เป็นรถรุ่นอะไร
ไม่ถึงมั้ง
รถรุ่นอะไร R3 ทำอะไรไปบ้าง
ไม่มีอะไรอันนี้กติกา SP ครับเดิม
เดิมอะไร
เปลี่ยนแคมได้อย่างเดียวลูกสูบเดิมเครื่องเดิมเครื่องเดิมทุกอย่างเดิมเปลี่ยนกล่องได้ท่อไอเสียเปลี่ยนได้ประมาณนี้
เดี๋ยว
ไม่ไหว
เดี๋ยวมาเจอกันเดี๋ยวคุณมาเจอผม
แต่หลักสีน่าจะโกงมาเพียบอะ
อะไร <laughs> นี่รถสีทอง
ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น Talk of the Town ของไม่มีใครไม่รู้จักเจ้าของรถ
บี้เดอะสกา
บี้เดอะสกา
เดี๋ยวกำลังมาเดี๋ยวเราไป คุยพี่บี้ด้วยว่าหลังจากที่ผมแต่งไปแล้วเป็นไงบ้างรวมถึงนี่ใส่สายพานด้วยโซ่เซอร์ไม่ต้องใส่แล้วใส่สายพานแทน
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูความรู้สึกของ พี่บี้ว่าขับ feeling นี้เป็นยังไงบ้างหลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่าเอ้ยรถใส่สายพานมันจะวิ่งได้จริงเหรอแล้วมันจะกระโชกกระชากอะไรได้เหรอนะเดี๋ยวก็ต้องมาลองดูถามพี่บี้ดูเห็นครับนี่รถสายพานแล้วเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็เรียกรถสายพานนะ รถสายพาน
ไปเดี๋ยวเราไปดูในสนามกันดีกว่า เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ นิดนึงเรื่องสายพานกับเรื่อง shifter
เฮ้ย
shifter อ่ะ
อันนี้พูดไม่ได้อวยผมพูดจริงๆนะตามคนขับรถผมขับทั้งออโต้ขับทั้งคลัตช์นะครับความยากของการขับคลัตช์มันก็ต้องมีจังหวะที่ดีแม่นหน่อยนะครับแต่อันนี้คือแก้ปัญหาผมได้หมดเลยครับ smooth หนึ่งคือ smooth ก่อนเอา feeling ก่อนตั้งแต่ขึ้นรถนะครับขับออกไปคือ smooth มากอ่ะไม่มีการดีด ของโซ่หรือการที่แบบรู้สึกว่า feeling โซ่เลยตัดเรื่องนี้ออกนะครับแต่ผมมีความคิดเนี่ยเหมือนกันนะว่าสายพานมันจะเอาอยู่แล้วมันจะเป็นนุ่มๆมันจะไม่ขาด
อยู่แน่นอนไม่ขาดพี่บี้
ความคิดนะแต่พอได้ขับเมื่อกี้แล้วทุกคน เฮ้ย เปลี่ยนเลยอะ smooth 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 เลยนะครับ โอ้ความคิดเปลี่ยนจริงตาตั้มนะครับ
แล้วเรื่อง shifter ครับ
โอ้ shifter นี้โคตรสบายมันกลายเป็นรถแบบขับง่ายอะเกียร์ออโต้
ไม่ต้องกำคลัตช์
ไม่ต้องกำคลัตช์นะครับก็ ดีดตักตักตักเหยียบเหยียบได้ปกติเลย เร็วเร็วอ๋อไม่ต้องเมื่อกี้ผมยังงง
ยกคันเร่งยกคันเร่ง
ว่าปล่อยแล้วก็อันนี้ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลย
ขึ้นเลย
ขึ้นไปเลยขี่เหมือนเกียร์ออโต้เลย
เฮ้ยโคตรเจ๋ง โอ้
แล้วเราก็
สุดจัด
เดี๋ยว พี่บี้จะไปลงสนามด้วยนะลง track ด้วยนะเพราะนี่ดูการจัดทรงของนอกจากรถแล้วจัดทรงคนด้วยเห็นไหม
ดูเขายังไม่แต่งตัวอันนี้เพิ่งมาถึงครับเพิ่งมาถึงนะครับ
โอ้นี่ทีมงาน
ทีมงานครับ
มาถ่ายกันนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเอารถลงหมดเลยครับผม
ครับผม
นะฮะ
ก็ขอบคุณพี่ๆนะครับสำหรับการ
ครับ
test รถสายพานให้ผมนะครับแล้วก็ quick shifter ครับ
เฮ้ยผมเหมาะมากเอ้ยดีอันนี้สบายมันขับง่ายมากเลยอ่ะ
เพลินนะ
เออเพลิน
เพลินดิ
เพราะว่าพอก๊อฟได้ขี่รถพี่บี้ปุ๊บก๊อฟเหมือนโดนป้ายยาก๊อฟบอก MT03 เอาด้วย
จะไปติดบ้างเลย
บางทีมันเมื่อยนะกับการมาต้องมา คอยกำคลัช แต่อันนี้คือแบบปั๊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 บเลย
อันนี้จบปัญหาเลย แล้ว feel ของเรื่องโซ่เนี่ยหายไปเลย
อ่าฮะ
นะ
โซ่ดีด
จบ
<laughs> เฮ้ย smooth
นะ
เฮ้ยชอบผมเพิ่งรู้จักตอนที่ตาตั้มบอกว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสายพานผมก็ยังแบบเอ๊ะ <laughs> อีหยัง
มันยังไงฮะมันยังไงฮะ
ครับผมแต่พอลองแล้วผมชอบดีครับดี
แล้วเดี๋ยวเดือนนี้ปลายเดือนพี่บี้จะลงไปขี่ที่ภาคใต้ด้วย
อ่ะแน่นอนครับผมเจอกันภูเก็ตนะครับ
นะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันภูเก็ต
เออ
นะครับ ก็ขอบคุณพี่บี้มากนะครับวันนี้ครับผม
ครับผมขอบคุณตาตั้มครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ก็ เมื่อ กี้นะครับจบเรียบร้อยแล้วสำหรับไลฟ์พี่จอนนะครับ คือเรามาแข่งกันเนี่ย เริ่มตั้งแต่ R15 นะครับแล้วก็มาเป็น R3 ทีนี้เราพูดถึงไฮไลท์เลยดีกว่าก็คือ เอารถ R3 Open ผมกับ R3 กติกา SP ของพี่เจี๊ยบเนี่ยมาแข่งกัน
มาแข่งกัน
เฮ้ยเราแข่งกี่รอบวะพี่
สองรอบสามรอบสอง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 รอบ
3 รอบ 2รอบ คือเราจะเอา2ใน
อ่า
3แต่แพ้ผมไป2เลย
สองรอบเลย
ก็เลยแข่งแค่ 2 รอบใช่ไหม
สองรอบใช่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 
แต่ว่าผมอยากให้มองว่าอย่ามองว่าแพ้เพราะอะไรเพราะว่าคือเรามาสนุกสนุกกติการถผมคือ
ใช่ใช่ใช่
เป็นลูกโตชักยาว
อ่า
ของพี่เจี๊ยบเขาจะเป็น standard ลูก standard modify ฝาสูบกับใส่
อ่า
cam
ได้แค่นั้น
ใช่
อ่าอ่าฮะ
เพราะนั้นยังไงก็แพ้อยู่แล้วโดยหลักการต้องแพ้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่า แต่เราเอามาสนุกกัน
ขำๆ
และที่สำคัญเอามาเป็นข้อมูลให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันว่ารถ R3 เนี่ยจะแต่งหรือไม่แต่งเนี่ย ต้องบอกว่าวันนี้เราเห็นแล้วว่ารถที่แต่งมันก็วิ่งได้นะรถที่เป็น standard ปรับแต่งนิดหน่อยก็วิ่งได้ นะฮะแล้วที่สำคัญคือใช้งานได้ดีด้วยนะครับวันนี้คือเราอยากเอามาให้เห็นว่าเนี่ยหลายๆคนอาจจะเห็นทางโค้งกันมามากแล้วเนาะ
อืม เรามาทางตรงกันบ้าง
เรามาทางตรงกันบ้างมาให้รู้ว่าเอ้ยทางตรง402 เมตรเนี่ย รถแต่งวิ่งเวลาเท่าไหร่
อืม
จริงๆเวลาอาจจะไม่ต่างกันมากนักนะครับแต่ที่แน่ๆคือความเร็วที่ได้เนี่ยหรือการออกตัวทิ้งห่างเนี่ยแน่นอนครับรถแต่งย่อมทิ้งได้มากกว่าแต่ที่สำคัญคือขี่ได้ง่ายกว่า
จริงๆตอนซ้อมรถผมวิ่งอยู่ 11.5 นะครับซึ่งมันสามารถลงมาได้อีกแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนที่ขี่เป็นมอสขี่
อืม ใช่ใช่
มันเป็นเวลาที่คือเราไม่ใช่นักแข่งแดกอ่ะ ใช่ไหมเราช่วงอะไรเราเป็นรถรอบหมดสเตอร์ผมทดไว้กิโลนึงแต่มาขี่แค่402
ใช่
เมตรอะไรเงี้ย
เพราะนั้นความเร็วท้ายมันจะด้านๆนิดนึง
อย่างนี้ผมมีนิดนึงก็คือผม หลังจากแข่ง BIC หนักสุดท้าย
อืม
ผมมีความตั้งใจแล้วว่าเดี๋ยวผมจะทำ รถโอเพนทางตรง
อืม
นะครับ
อืม
เดี๋ยวอาจจะขอเรื่องของปรึกษาเรื่องช่วงกับพี่เจี๊ยบเพราะประสบการณ์เขาแล้วก็เดี๋ยวมีอีกคนนึงพี่ต้นมาหน่อยมา
อืม
อันนี้คือพี่ต้นลำลูกกานะครับ
อืม
ดีครับ
ใช่ไหมก็คือพี่ต้นเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมสมัยวัยรุ่น ผมเอารถไปทำที่แกนะครับแล้วแกก็ หายไปพักหนึ่งใช่ไหมทีนี้พอผมโตมาผมก็มาทำทีมแข่งเองผมก็เดี๋ยวจะอาศัยประสบการณ์2คนเรื่องเกี่ยวกับรถแดกนะ
ครับดีครับ
เครื่องยนต์ กับตัวถังเดี๋ยวผมทำไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดผมไม่มีเรื่องของการเขาเรียกว่าไงนะเทคนิค รถทางตรงก็ต้องอาศัยเดี๋ยวช่วยกัน ดีไหมเดี๋ยวทำเป็นโปรเจกต์เลย
ได้ ยินดียินดีครับ
ผมพูดตรงนี้ได้เลยนะ10 วิได้แน่นอน 100% นะครับแต่ว่าจะเห็นก้าวไม่ก้าว
อืม
เดี๋ยวต้องอยู่ที่นักแข่ง
อืม
เดี๋ยวเราเรียกนักแข่งมาคุยด้วย
พี่เกียว
มา
เชิญเลยเชิญเลย
ก่อน
ผมให้ท่านผู้ชม
เดี๋ยว
รู้จักไหมครับคนนี้ครับนักแข่งแดกแชมป์ประเทศไทยเราแชมป์กี่ปี
แชมป์สามสมัยซ้อนครับ
แชมป์3 สมัยซ้อนนะครับผมหลายหลายท่านคงพอรู้จักเราแกะแม่คร่าวๆแป๊บเดียวก่อนอ่ะแกะแม่คร่าวๆก่อนครับนี่ครับ ฉายาเขาคือจิ๋วจรวด หรือชื่อจริงนามสกุลคือ
กำธรชูนุกูลวงศ์ครับ
กำธรชูนุกูลวงศ์ยุคก่อนนี่ไม่ต้องห่วงนี่คือนักแข่งคู่บารมีของพี่หนุ่มวัดกำแพงนะครับผม
หนุ่มมาเฟีย
หนุ่มมาเฟีย
เดี๋ยวจะลองให้มาเทสรถผมนะครับแล้วก็ให้พี่ต้นเขา
นี่ ครับผม
พูดบ้างไหมว่าพี่ต้นเขาทำอะไรอยู่ตอนนี้
ได้ทำอะไรอยู่ครับ
ก็คือตอนนี้หลังจากกลับมาจากต่างประเทศเนาะ ไปหลายปีเลยก็กลับมาถึงก็ศาสตร์เลยครับตอนนี้ก็ทำ KR ถามว่าดีไหมยังไม่ดีแต่ก็ยังพัฒนาอยู่เรื่อยคือเรามีปัญหาเรื่องทุนเราก็ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไปแต่ว่าตั้งเป้าไว้ปีนี้ มีคนทักเข้ามาหลายคนแล้วก็มีคนพร้อมจะไปด้วย มันก็เลยมีความฮึกเหิมก็ปีนี้น่าจะเห็น KR ในทีมผมก็ประมาณ 2-3 คัน ก็คงจะเก็บจากรายการเล็กๆก่อนรายการภูธรสนามใหญ่ถ้าไม่มั่นใจก็ยังไม่ลงครับไม่งั้นเดี๋ยวพอพวกสอยแล้วเดี๋ยวพวกมาขิงใส่อีก ก็ประมาณนั้นครับผม
ฝากติดตาม
ครับผม
เป็น Facebook อะไร
ครับ Facebook ครับตาต้นลำลูกกาครับภาษาอังกฤษนะครับ TATON นะครับวรรคแล้วก็ LAMLUKKA ครับตาต้นลำลูกกาจะมีรถ IS สีส้มเห็นง่ายๆนะครับ แล้วก็เพจทีมแข่งตาต้นลำลูกกาภาษาไทยครับผม ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราได้มีโปรเจกต์กันแน่นอนพี่จอนครับอันนี้นิดนึงครับ เดี๋ยวเราต้องเชิญพี่จอนมาร่วมด้วยเพราะอะไร เพราะว่าผมมีโครงการ
ครับผม
ผมมีตัวรถพร้อมเครื่อง R3 อยู่แล้ว โปรเจกต์คือ10 วิได้แน่นอน แต่เผอิญผมเพิ่งมาเห็นว่าเอ้ยถ้ามันมีนักแข่งดีๆมันเวลาลงเยอะ
ผมให้เขาไปเลยดูแค่ไซส์ก็รู้แล้วครับว่าใครจะได้เวลาดีกว่ากันโอ้โห คือยังไงก็ตาม1ประสบการณ์ตัวขี่2คือน้ำหนัก3คือคุยกับคนทำรถรู้เรื่องฉะนั้นผมให้เขาเลยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นรุ่นพี่ผมแบบว่าอายุไปแล้วแต่ว่าฝีไม้ลายมือเนี่ย
ประสบการณ์
แน่นอนปึกแน่นอน
เดี๋ยวเรามา ติดตามรถผมนะ
ได้
R3 Open
R3 Open
คือเสริมนิดนึงงานนี้สเตอร์หน้าสเตอร์หลังมองกันไม่ออกครับ สเตอร์หน้าสเตอร์หลังเบียดกันเลยตัวไม้เดี๋ยวรู้
ขนาดเมื่อกี้ Aerox อ่ะขี่ Aerox อ่ะเวลาต่างเป็นวิอ่ะ
ใช่ไงน้ำหนัก
ทำให้ผมรู้เลยว่าเอ้ยคนขี่แม่งก็มีผล
แน่นอนแน่นอนแน่นอนน้ำหนักตามชม
บวกประสบการณ์
ตามนั้นตามนั้นโอเค
ยังไงก็ฝากติดตามกันนะครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวไปเก็บรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะอะไรยังไงนะก็ยังไงก็ขอบคุณพี่จอนะขอบคุณทุกคนเลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
TA TUM Racing.